เนี่ย
ตอนนี้ไม่ต้องโควิดยังมาได้เลย ไม่โควิดครับนู่นน่ะคันโน้นน่ะ
อ๋อรถแถวบ้าน
ไม่ได้เพราะมันลึกลงไป2 เมตรไง
เอ๊ะ
มันก็เป็นคอตรงคอ
หน้าผืนใหญ่มีสามนะครับ
เราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันเป็นลักษณะยังไง นี่หักเลยนะเนี่ย
เนี่ยเพิ่งถ่ายเมื่อเช้าเนี่ยที่ให้ดูรูปเมื่อตอนที่อยู่รถอ่ะที่ล้มตรงนี้ล้มแต่ข้างในนี้ว่าล้มเยอะๆอย่างเงี้ย
นี่มันเดี๋ยวมันก็ล้ม
ลงไม่เก็บลงล่างครับตามแบบอะก็คือแต่ว่าเขาต้องรื้อเอาดิน
ไม่ เสียบคนนี้แล้วก็เสียบลงล่าง
หมายถึงว่าเสียบเข้าข้าง
ครับ
เสร็จ แล้วก็เสียบลงไปข้างล่างอีก
ใช่ครับ
ตัวขาเขาแหละ
น้ำหนักเขากดไว้อยู่
เออ
ก็เลยไม่ล้ม
ถูกดิ
ความหมายถ้าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือถ้าไปเจอช้างใหญ่ ถ้ามันยืนอยู่ตรงนี้หัวมันดันถึง
ถึงเอาออกมา40ก็เป็นเมตร80
ข้างละ8ข้างละ40
ข้างละ40
ข้างละ40
กว้างเหมือนกันนะ
ไอ้ข้างๆไม่เอาได้ไหม
อะไรมันง่าย
เอาแค่สองฝั่งนี้ได้ไหม
คือเพิ่ม ลุกใช่ไหมครับคือเพิ่มมาด้านเนี้ย
เอาตัวนู้นต่อทางนี้
ได้ไหม
สมมุติ
เอาขึ้น
นี่อันเนี้ย ข้างละ40ใช่ไหมเอาเนี้ยมา80ได้ไหมได้80แต่ด้านข้างนู้นไม่เอาใช่ไหม
เข้าใจวัตถุประสงค์
ได้นะ
คือเวลาดัน เนี่ย
ก็ได้
ก็จะเหยียบถ้าเราออกแบบอ่ะคือ นี่ออกมา80ใช่ป่ะ
แต่จริงๆเขาต้องการรัดมันนะ
ครับต้องการให้มันรัด
ต้องการรัดมันเพราะว่า
แต่รัดมันจะเอาไม่อยู่หรอ
ไม่ฮะคือถ้า
ก็ มันมีเราก็มาพูดคุยนะครับทางผู้บริหารของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับโดยท่านอธิบดีเนี่ยก็ มอบหมายให้มาดู เนื่องจากว่าปัญหาในเรื่องของการก่อสร้างรั้วกั้นช้างเนี่ยมีปัญหาเกือบทุกจุดเลยนะครับ ท่านก็ให้เข้ามาดูพื้นที่แล้วจะดำเนินการอย่างไรต่อไป เราก็มีการ พูดคุยกับทาง ประธานกรรมการตรวจรับนะครับทางผู้ควบคุมงานช่างผู้ควบคุมงานแล้วก็ทางผู้รับจ้างก็เข้ามาดูหน้างานร่วมกัน แล้วก็สรุปหาแนวทางร่วมกันว่าจะสามารถดำเนินการอย่างไรต่อไปได้ คือทุกอย่างมันมีระเบียบนะครับมีแนวทางปฏิบัติอยู่แล้วแต่หน้างานเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนปัญหาต่างๆมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องทำอะไรให้ต่างๆให้มันเป็นไปตามแบบรูปรายการที่มันถูกต้อง แล้วก็ปรับแก้ตามหน้างานนะครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีกรอบระยะเวลาในการแล้วเสร็จ เพื่อที่จะสามารถตอบกับทุกคนได้ว่ามันจะแล้วเสร็จเมื่อไหร่นะครับ ส่วนในเรื่องของรูปแบบของรั้วกั้นช้างเนี่ยคงจะต้องมีการพัฒนา มีการปรับปรุงเพื่อที่จะให้สามารถ มีผลสัมฤทธิ์ในการป้องกันช้างป่าให้ได้มากที่สุด นะครับณปัจจุบันเนี่ยแบบรูปรายการเป็นลักษณะอย่างนี้ สัญญาลงลักษณะอย่างนี้เราก็ปรับเท่าที่เราจะสามารถปรับได้กับหน้างานนะครับ หลังจากนี้ไปก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องรูปแบบที่ เราคิดว่าน่าจะดีที่สุดและมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วนให้มากที่สุดนะครับทาง ท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชท่านก็กังวลนะครับว่า ปัญหาช้างป่าก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ ทางกรมอุทยานก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้นะครับก็เลย สั่งการให้รีบมาดูและรีบสรุปนะครับว่าจะดำเนินการลักษณะเช่นไรต่อไป คือถ้าทุกอย่างมันเป็นตามแบบ ที่ออกแบบไว้ ตามปกติแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอาจจะมีประเด็นปัญหาในเรื่องของดินอ่อนบ้างอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเชิงโครงสร้างสภาพภูมิประเทศบ้างที่ข้างล่างเป็นหิน อย่างเงี้ยนะครับไม่สามารถทำตามแบบรูปรายการก็อาจจะต้องมีการปรับแก้แบบ ซึ่งการปรับแก้แบบเนี่ยก็จะต้องได้รับการรับรองจากทางวิศวกร นะครับผู้ที่มีความชำนาญการก็ต้องขออนุมัติให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายต่อแล้วครับ เราก็พยายามเร่งรัด ไม่ใช่คำว่าพยายามเร่งรัดเพื่อที่จะ รู้วันแล้วเสร็จ เรากำหนดร่วมกันว่าให้ทางผู้รับจ้างเนี่ย นะครับ พูดคุยปรึกษาหารือกับทางคณะกรรมการตรวจรับพัสดุนะครับกับผู้ควบคุมงานในพื้นที่ กำหนดกันชัดเจนว่า ให้จัดทำแผน ในการปฏิบัติงาน ที่มีความสามารถในการปฏิบัติได้อย่างเต็มกำลังนะครับว่าจะแล้วเสร็จ ได้วันที่เท่าไหร่ ได้โดยประมาณเท่าไหร่ก็สรุปกันว่าก็จะไม่ให้เกิน เดือนพฤษภาคม ที่จะถึงนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นมาก็จะติดปัญหาในเรื่องฝน ซึ่งผู้รับจ้างก็จะระดมสรรพกำลัง ที่สำคัญก็คือต้องมีการปรับแก้แบบให้ถูกต้อง นะครับ ซึ่งต้องได้รับอนุญาตจากผู้ชำนาญการก่อนถึงจะสามารถดำเนินการได้ครับ